สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ก็มีคลิปมาประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ ใช่
นะก็คือตอนนี้เราอยู่ที่งานไหนที่อะไรเอิญ
ที่งานนี่เลยค่ะมหกรรมขับเคลื่อนความสุข
ของโตโยต้า
ของโตต้าใช่
มีกิจกรรมอะไรบ้าง
มีของขาย มีต้นไม้ มีรถโชว์ มีดริฟต์ด้วยที่ดู แล้วก็มีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ตของเราศิลปิน
ใช่ที่สำคัญมีบูธ ECU ด้วย
ก็คือเรามาร่วมออกบูธด้วย
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศภายในงานไหมว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวน้องเอิญพาดูนะครับไป
บาย
อันนี้ก็คือแบบโซนรถใหม่นะใช่ไหมก็ลูกค้าคนไหนที่อยากจะออกรถ
ใช่ มาได้เลย
ก็มาในงานนี้ได้
ได้เลย รถรุ่นนี้สวยมาก
ใช่เหรอ
ใช่ คนขับก็สวย จริงๆอ่ะทุกคนคิดว่างาน toyota มันจะเป็นงาน private แต่จริงๆคนทั่วไปอ่ะสามารถเข้ามาได้หมดเลย
ก็คือเขาขายของอะเนาะ
ใช่ขายของคอนเสิ
ขายแบบ ไปเดิน
ร์ต เยอะมาก เยอะมาก
พาดู เหมือนคล้ายๆเหมือนตลาดนัดย่อยๆใช่ไหม
ใช่ คือมีทุกอย่างครบหมดเลย
ตื่นมาวันเช้าแหกพี่เป้าแล้วเนี่ย เออแล้วยังเหลือว่า
อันนั้นมันตบไม่ใช่ต่อย
พี่เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ
สมาชิกใหม่ซ้ายสุดครับส่งเสียงให้น้องพุทธหนึ่งที
พี่เน่งต่อยไหมอ่ะ
เพื่อ
ตอนนี้เราไปอยู่ในโซนต้นไม้ค่ะธรรมชาติสุดๆ
คือมีครบ ทุกอย่างเลย
ใช่ ขาดอยู่อย่างเดียว
อะไรอ่ะ
พวกสัตว์อะหมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ น่าจะลำบากอยู่
ชอบอะมีทุกอย่าง
เหลือไปโซนของแต่งไหม โซนของแต่ง
ได้พี่
ของแต่งก็มีเยอะแยะมากมายนะเออนะ
ใช่
ก็คือที่เข้าร่วมโครงการกับ toyota ถูกปะ
โตต้าเยอะมากค่ะ เยอะมาก
ก็คือเข้ามาในงานเดียวจบได้เลย
ๆ จบได้เลยรถซิ่งเลย
ซื้อรถข้างหน้า
ใช่ แล้วมาแต่งตรงนี้
มาแต่งข้างใน
Okay.
นะครับนี่ก็คือคร่าวๆของงานมหกรรมขับเคลื่อนความสุข
Drive Economy
Drive Economy ของ Toyota
ใช่
ถ้าผู้ชมสนใจทำงานเอิญครับเอิญ
มีเดือนหน้าค่ะ วันที่8 ถึง 11ที่จตุจักรชลบุรี
ก็คือ scope งานก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ใช่
มีศิลปินมีนักร้องมีของขาย
ใช่
มีรถแต่งมี
มีของกิน
ทุกอย่าง
มีหม
กิจกูรรมทั้ง drift เนาะ
มี drift ใช่เขาจะหาผู้โชคดีไป drift
แล้วก็มีแบบเหมือนให้ดูหนังกลางแปลงเหมือนกับ
ใช่ย้อนยุค
ขับรถมาดูหนังกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ สนุกสนุกมากค่ะงานมีทุกอย่าง ครบทุกอย่างเลย
ครั้งต่อไปที่ไหนนะอีกทีหนึ่ง
จตุจักรชลบุรีค่ะ วันที่8 ถึง 11 ตุลาคมนี้ค่ะ
โอเคงั้นพวกผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นั่งก่อนเบ้
โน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 โตโน่โตโน่
ย ข้างบนสิ เออ
อยู่แล้ว เหมือนเธอมีแค่คนอย่างเธอ